มากเลย น้องปีใหม่ทำไมกินสกปรกแบบนี้ล่ะ ฮะทำไมกินเละแบบนี้ ไหนกินแบบผู้ดีผู้ดีให้ดูหน่อย กินแบบสวยๆจึ้งๆน่ะ กินเป็นไหมแบบสวยๆจึ้งๆน่ะ แบบนี้เหรอคะ กินแบบสวยๆ
ไม่ได้
หนูแต่งตัวจะไปไหนคะนี่
จะไปดูหมอลำ
ฮะ ไปไหน
จะไปดูหมอลำ
ไปดูหมอลำเหรอคะ แล้วนี่ชุดอะไรนี่ ฮะ อันนี้ชุดอะไรคะ
ชุดหมอลำ
ชุดหมอลำอุ้ยใส่สร้อยไข่มุกด้วยเหรอคะ โอ้โห
นี่ต้นไข่มุก
น้องใหม่สวยไหมคะทุกคน
ตัวนี้สีขาวตัวนี้สีเหลืองหมด
สวยไหมคะทุกคน ถามท่านผู้ชมดู น้องใหม่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
กินอย่าให้หก อย่าให้หก